ครับ ผมขอชื่นชมเลย และอย่างน้อยๆ ที่นี่ก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีค่าค่ะ ธนาไม่ทันตอบ ทันใดนั้นมือถือของพราวก็ดังขึ้นมา แล้วพราวก็กดตัดสายทันที พอธนาเห็นก็รีบถามกลับคุณพราวมีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่ามีปัญหาตรงไหน อ๋อ พอดีว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ฉันทนมานานแล้ว และตอนนี้ฉันก็แค่เลือกตัวเองนะคะ พราวพูดไม่ทันจบนนท์ก็โวยวายหน้าบริษัททันที พราวออกมาคุยกับผมเดี๋ยวนี้นะ พราวคุณได้ยินผมไหม ผมบอกให้ออกมาไง พอนนท์โวยวายแบบนั้นพนักงานก็แตกตื่นชะโงกมอง ใครมาเสียงดังหน้าตึกวะเนี่ย พอพาวได้ยินเสียงก็รู้เลยว่าคือนนท์อีกแล้วเหรอ แล้วธนาก็เอียงมาถาม คุณรู้จักเขาเหรอครับ ใช่ค่ะ เขาเป็นแฟนเก่าที่ไม่เคยให้เกียรติฉัน และทุกครั้งที่ฉันอยากเป็นตัวของตัวเอง เขาก็กลับทำให้ฉันรู้สึกไร้ค่า ส่วนนนท์เห็นพราวไม่ออกมาก็ตะโกนต่อ พราว คุณอยากให้ผมมาง้อใช่ไหม ผมก็มาง้อแล้วไง ออกมาสิ ไม่ใช่ค่ะนนท์ฉันไม่ได้ต้องการให้คุณกลับมาง้อฉัน แต่ฉันเหนื่อยมากพอแล้ว และฉันก็พอแล้วด้วย ไม่พราว คุณรักผม คุณเลยยอมทุกครั้งที่ผมทำอะไรก็ได้ และครั้งนี้ก็เช่นกัน คุณก็ต้องยอมผมสิ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมานนท์และฉันก็เลือกแล้ว ฉันก็เลือกตัวเอง ไม่เลือกนนท์เหมือนที่ผ่านมา ไม่พราว คุณต้องเลือกผม ไม่ว่าผมจะทำอะไรกับคุณ คุณก็ยังคงต้องเลือกผมสิ พราวไม่ทันตอบ แต่ธนาหันมาตอบแทน คุณฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเลยไงครับ คุณพราวเขาบอกว่าเขาเลือกแล้ว และคุณกำลังทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกนะครับ แกอย่ามายุ่งนี่มันเรื่องผัวเมีย แต่ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องผัวเมียนะครับ มันคือการให้เกียรติผู้หญิงมากกว่า ผมก็ให้เกียรติแล้วไง และที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้ วันนี้จะเป็นแบบเดิมไม่ได้หรือไงฮะ ใช่ค่ะนนท์วันนี้มันจะไม่เป็นแบบเดิมอีกต่อไปแล้ว และฉันก็จะไม่ทนกับคุณอีกค่ะ และเรื่องของเรามันก็จบไปแล้ว ไม่พาวเรื่องของเรายังไม่จบ คุณต้องกลับไปกับผม พอทั้งคู่ทะเลาะกันแบบนั้น พนักงานก็มาล้อมดูเหตุการณ์ แล้วธนาก็หันมาพูดกับนนท์คุณครับ ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง ควรจะต้องยกย่องผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่กดให้เขาลงต่ำแบบนี้ และสิ่งที่คุณทำคือไม่ให้เกียรติเขาเลยพราวได้ยินแบบนั้นก็น้ำตาคลอหันไปพูดกับนนท์เหมือนกันใช่